จริงๆแล้วปิติมันแปลว่าความอิ่มใจ นะฮะปิติเนี่ยแปลความอิ่มใจ แล้วที่มาของปิติ อันนี้จะไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่ แล้วก็ไม่มีใครทราบเท่าไหร่ วันนี้เห็นเป็นโอกาสอันสมควรจะบอกให้ฟัง นะฮะว่าในพระคัมภีร์เนี่ย ในหลักฐานเนี่ยนะที่พระอรหันต์ท่านได้จารึกไว้ สืบทอดมาจากคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยนะ ที่มาของปิติเนี่ยมาได้จากหกที่ด้วยกัน ที่มาของปิติเนี่ย มาได้จากหกที่ด้วยกัน นะฮะเหมือนคนอยู่กรุงเทพมหานครเนี่ยมาได้จากทุกมาได้จากทุกทิศทางเลย จะมาจากทางใต้ก็ได้มาจากทางเหนือก็ได้ มาทางจากอีสานก็ได้มาทางตะวันตกก็ได้ตะวันออกก็ได้ จริงหรือไม่จริงล่ะพระคุณเจ้า เพราะว่ามันอยู่ภาคกลางไงใช่ไหม เพราะนั้นปิติเนี่ยมีที่มาจากหกที่นะ หกที่มีอะไรบ้างท่านผู้ปฏิบัติธรรมฟังให้ดีแล้วจงจดจำไว้ ถ้าไม่จดจำก็เซฟไว้เลย เซฟคำบรรยายเฉพาะท่อนนี้ไว้เลย ว่าปิติเนี่ยมาจากหกที่ แล้วจะไม่มีใครหลอกท่านได้เลย จะไม่มาจากเกินจากหกที่นี้แน่นอนปิติเนี่ยมาจากหกที่นี้เท่านั้น หนึ่ง ปิติมาจากราคะ คนมีราคะก็เกิดปิติได้ เพราะฉะนั้นเวลาคนเสพกามเนี่ย มันจึงติดใจไง จึงติดใจไงติดใจที่จะเสพไปเรื่อยๆเพราะว่าเวลาเสพแล้วมันมีความอิ่มใจ ปิติแปลว่าอะไรเมื่อกี้บอกไปแล้วตอบพร้อมกัน ความอิ่มใจปิติเนี่ยจำไว้เลยปิติแปลว่าอิ่มใจ ปิติเนี่ยใครพูดถึงปิติปิติเมื่อไหร่แล้วก็ให้เข้าใจเลยว่าปิติเนี่ยแปลว่าความอิ่มใจ เพราะฉะนั้นความอิ่มใจเนี่ย พอคนเราเสพกามปุ๊บมันจะอิ่มใจมันจะชอบมันจะมีความสุขร่างกายจะหลั่งสารความสุขออกมาคือมันอิ่มใจอะนะเพราะฉะนั้นคนก็เลยชอบเสพกาม คนเนี่ยชอบเสพกามก็เพราะว่า พอเสพแล้วมันเกิดอะไร มันเกิดปิติมันอิ่มใจแต่มันไม่ใช่อิ่มใจฝ่ายอะไร ฝ่ายกุศล ดังนั้นปิติเนี่ยแสดงว่ามันเป็นได้ทั้งฝ่ายกุศลก็ได้ เป็นฝ่าย อกุศลก็ได้เป็นกลางก็ได้ ถึงบอกไงว่าท่านจดให้ดีนะหรือเซฟคำบรรยายท่อนนี้ไว้ให้ดีนะ เพราะว่า ท่านจะไม่ค่อยรู้ว่าปิติเนี่ยมันมาจากที่ไหนบ้าง หนึ่ง ปิติมาจากราคะ สอง ปิติมาจากศรัทธา คนเราพอมีความศรัทธาความเชื่อมั่นในคุณพระรัตนตรัยหรือหลวงพ่อหลวงปู่เนี่ย บางทีบอกว่ามีคนพูดว่าหลวงปู่รูปนี้ท่านเป็นพระอริยบุคคลนะลูกศิษย์ท่านเยอะบารมีท่านเยอะเราฟังเราก็เกิดยังไม่เชื่อใช่ไหม พอเราไปเจอท่านปุ๊บโอ้โหท่านสงบเสงี่ยมดูสมภูมิสมฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงพ่อความศรัทธามันเกิด ใจเป็นไงเลย อิ่มใจเลยอะไรเกิดแล้ว ปิติเกิดแล้ว เห็นไหม ข้อที่สองปิติมาจากความศรัทธา แต่อันเนี้ยเป็นฝ่ายอะไร ฝ่ายกุศล ข้อที่สามปิติมาจากความไม่ดื้อ ความไม่ดื้อ ความไม่ดื้อรั้นต่อคำสอนของพระพุทธเจ้า ความไม่ดื้อรั้นต่อคำสอนของครูบาอาจารย์ ความไม่ดื้อรั้นต่อคำสอนของพ่อแม่ พอเราได้สิ่งที่ เป็นความสำเร็จเพราะเราเชื่อฟังพ่อแม่ก็ดีเชื่อฟังครูบาอาจารย์ไว้ก็ดี บอกว่าอย่าทำงี้นะมันจะไม่ดีพอเราไม่ไปทำเข้า เราก็ ประสบความดีอย่างเช่นแม่บอกว่าอย่าสูบบุหรี่นะลูกมันไม่ดีเพื่อนชวนไปสูบบุหรี่เราไม่ไป เพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งไปถูกอาจารย์ฝ่ายปกครองจับได้ เอามายืนตีหน้าเสาธงอับอายกับขี้หน้ากับทั้งโรงเรียน เราก็เกิดความอะไรขึ้นมาแล้ว ปิติโอ้นี่เราเชื่อแม่เราถ้าเราไม่เชื่อแม่เราก็อายเขาก็แล้วในตุกตี จริงหรือไม่จริงล่ะพระคุณเจ้า เนี่ยปิติเกิดจากความไม่ดื้อด้าน วันนั้นจำได้ไหมล่ะที่เทศไปให้ฟังอ่ะ เรื่องฤาษีอ่ะ ที่เลี้ยง เลี้ยงอะไรจำได้ไหม เลี้ยงช้างไง ที่อาจารย์บอกว่าอย่าเลี้ยงนะมันเป็นกรรมเวรต่อกันเชื่อไหม สุดท้ายเป็นไง ตายเลย เห็นไหมเนี่ย ปิติเกิดจากอะไรข้อที่สาม ความไม่ดื้อรั้น คนไม่ดื้อรั้นเนี่ยทำให้ปิติเกิดแล้วปิตินั้นเป็นฝ่ายอะไรด้วย ฝ่ายกุศลด้วยจำไหมนะ ข้อที่สี่ปิติเกิดจากความ สงบวิเวกนะคนเราวิเวกกายวิเวกใจเนี่ยปิติมันเกิดนะเหมือนอาตมาเนี่ย มาปฏิบัติธรรมที่ศูนย์สติมหามายาเนี่ย เขาทำงานกันเสียงดังทั้งวันเลยนะ จริงไหม วันนี้ทิดหมูขึ้นไปส่งอาตมานะบอกพระอาจารย์จะนั่งสงบไหมเนี่ยพระอาจารย์จะนอนหลับไหมเนี่ยถ้านอนกลางวันเนี่ย หรือถ้าจะนั่งกรรมฐานจะสงบไหม อาตมาไม่มีปัญหาเลยกับเสียงทำงานโยม ไม่มีเลยฮะเพราะว่าเราแยกระหว่างจิตกับอารมณ์ได้ แต่ปัญหาของอาตมาที่มีก็คือ พอนอนไปกลางดึกแล้วมันชอบสะดุ้งตื่น พอสะดุ้งตื่นแล้วมานอนหลับต่อไม่ได้เพราะเป็นอาการของใคร ของคนแก่ เนี่ยคือประเด็นของอาตมาล่ะ แต่สามวันมานี้อาตมาดีใจมากเลยโยม บอกตรงๆเลยนะต้องขอบคุณขอบใจโยมมากเลย โยมเนี่ยมาดักรอที่ บิณฑบาตสายบ้านหลวง โยมมาปฏิบัติธรรมที่ศูนย์สิริมหามายาบ่อยนี่แหละ โยมเขามาดักรอ ใส่บาตรเมื่อสามวันที่แล้ว เอาน้ำผึ้งมาให้ขวดหนึ่ง บอกว่าพระอาจารย์ ให้พระอาจารย์ฉันน้ำผึ้งก่อนนอนหนึ่งช้อนโต๊ะนะ และพระอาจารย์จะนอนหลับลึกหลับสนิท สบายมาก เชื่อไหมตลอดเกือบสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ที่อาตมาป่วยมาเนี่ยคุณหมอจ่ายยาให้อาตมานอนหลับนะ อาตมาก็สะดุ้งตื่นกลางดึกทุกคืนเลยฤทธิ์ยามันเอาไม่อยู่ มันเอาได้แค่สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงพอหลังจากนั้นมันก็สะดุ้งตื่น แต่โยมเชื่อไหมแค่น้ำผึ้ง หนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นเองสามคืนที่ผ่านมาอาตมาหลับสนิท อย่างบริสุทธิ์เลย ธรรมชาติมากเลย นะไอ้ที่เราตื่นง่ายเนี่ยเพราะเราฝึกเจริญสติ พอฝึกเจริญสติมันมีการตื่นรู้ไงเพราะนั้นคนฝึกเจริญสติก็จะเป็นคนนอนอะไรอยู่แล้ว นอนน้อยตื่นเร็วอยู่แล้วยิ่งไปบวกกับความแก่ของอายุสังขารก็ก็เป็นไงไปด้วย ก็ยิ่งตื่นเร็วง่ายก็ไปใหญ่เลยใช่ไหม เนี่ยเนี่ยคือถึงบอกไงว่า ถ้าหากว่าเราวิเวกกายวิเวกจิตอย่างถูกต้องตามกระบวนการแล้วอะไรมันเกิดได้ ปิติมันเกิดได้เสียงที่ดังเนี่ยมันไม่สามารถจะรบกวนเราได้เลยเพราะว่านักวิปัสสนาเนี่ยเขาจะไม่กลัวเสียง ไม่กลัวสีไม่กลัวกลิ่นไม่กลัวรสไม่กลัวความฟุ้งไม่กลัวการสัมผัสนะ ถ้าใครกลัวเนี่ยแสดงว่าไม่ได้ฝึกวิปัสสนาแล้ว ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะอ่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะอ้าวข้อที่สี่ ปิติเกิดจากวิเวกข้อที่ห้าปิติเกิดจากสมาธิ คนที่มีสมาธิเนี่ย จะได้อะไรไปด้วย ได้ปิติไปด้วยเพราะว่าองค์ของสมาธิคือวิตก วิจารปิติสุขเอกคตา ก่อนที่จิตคุณจะนิ่งเป็นสมาธิได้คุณต้องผ่านอะไรไปก่อนผ่านความอิ่มใจไปก่อนพออิ่มใจปุ๊บใจคุณจะเป็นยังไงเลย มีความสุขลึกๆเลยพอมีความสุขเสร็จปุ๊บมันจะเป็นไงมันจะนิ่งเงียบหายไปเหมือนที่อาตมาเล่าเมื่อวาน จำได้ไหมที่อาตมาบอกว่าอาตมานั่งไป พอลืมตามาอีกทีหนึ่งเอ๊ะนี่มันจะสามทุ่มแล้วหรอหลวงตามาสะกิดบอกเณรอย่าให้หลวงตาเป็นบาปเลยนะเพราะมันดึกมากแล้วเดี๋ยวหลวงตาจะต้องปิดหอสวดมนต์ จากประมาณหกโมงกว่าๆไปเกือบเกือบสามทุ่มอ่ะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงอ่ะแต่นั่งไปเหมือนยังไม่ถึงห้านาทีอ่ะ เนี่ย นี่มันเกิดจากอะไรเลยโยม มันเกิดจากปิติมันอิ่มใจก่อนอิ่มใจปุ๊บมันก็มีความสุขพอความสุขปุ๊บมันก็เอกคตาเพราะฉะนั้นแล้ว ปิติเกิดจากอะไรในข้อที่ห้า ข้อ จากสมาธินะข้อสุดท้ายข้อที่หกปิติเกิดจาก โพชฌงค์ นะและการระงับนิวรณ์อันเนี้ยเป็นปิติในวิปัสสนาญาณ ในข้อที่หกเนี่ยคนที่เจริญวิปัสสนาญาณเนี่ย แล้วเจริญโพชฌงค์โพชฌงค์ก็คือองค์แห่งการตรัสรู้ใช่ไหม ซึ่งเป็นหัวใจของวิปัสสนากรรมฐานน่ะ นะ ขันธ์ห้า อายตนะสิบสองธาตุสิบแปดอินทรีย์ยี่สิบสองอริยสัจสี่โพชฌงค์เจ็ด เนี่ยพวกนี้เป็นอารมณ์ของ วิปัสสนาเพราะนั้นพอเราได้อารมณ์ของโพชฌงค์เนี่ย ใช่ไหม อารมณ์ของโพชฌงค์ซึ่งเป็นองค์ตรัสรู้มีเจ็ดข้อเนี่ย ก็ทำให้เราเกิดอะไรด้วย ปิติแต่เป็นปิติที่เกิดอะไรด้วย เกิดอริยมรรคอริยผลได้ด้วย ซึ่งสรุปเป็นความว่าในหกข้อเนี่ย ห้าข้อแรก โดยเฉพาะข้อที่หนึ่งเป็นอะไร เป็นอกุศล ข้อที่สองถึง ห้า เป็นกุศล แต่ก็ยังเป็นกุศลที่ไปถึงดวงดาวได้ไหม ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นข้อที่หกเป็นกุศลที่ได้ อริยมรรคอริยผลด้วยเพราะนั้นปิติ ใครๆก็ว่าพูดโอ้ยฉันเกิดปิติคนนั้นเกิดปิติคนนี้เกิดปิติคนโน้นเกิดปิติคนนั้นเกิดปิติคนนั้นเกิดปิติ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  แต่ ปิติประเภทไหนล่ะ ใช่ไหม คนเสพกามก็มีปิติไหม มี คนมีศรัทธาก็มีปิติไหม โอ้ยตื้นตันใจเลยฟังพระอาจารย์พูดฟังหลวงพ่อพูดฟังหลวงปู่พูดฟังหลวงพี่พูดฟังหลวงพี่ให้พรมันตื้นตันใจ ปิติน้ำตาไหลเลยศรัทธาทำให้เกิดปิติได้ไหม ได้คนไม่ดื้อด้าน เกิดปิติได้ไหมได้คนมีวิเวกกายวิเวกจิตเกิดปิติได้ไหม คนมีสมาธิเกิดปิติได้ไหม คนได้วิปัสสนาญาณ ในโพชฌงค์เกิดปิติได้ไหม และเป็นปิติ ที่จะสามารถ ตรัสรู้ธรรมได้ด้วยเพราะว่าพระพุทธเจ้าก็ต้องผ่านปิติเหมือนกัน จึงจะตรัสรู้ธรรมได้แต่ท่านเป็นปิติในประเภทของปัญญาญาณ ดังนั้นแล้วปิติแปลว่าอะไรตอบ ที่มาของปิติมีกี่สถานที่ มีจากหกสถานที่นะ ในหกสถานที่นั้นนะเป็นอกุศลซะหนึ่งเป็นกุศล กลางๆเท่าไหร่ สี่สี่แล้วเป็นมหากุศลเลยคือเกิดปัญญาญาณได้ด้วยตรัสรู้ธรรมได้ด้วยเนี่ยเสียหนึ่งในข้อที่หกท่านจะต้องเซฟไอ้นี่ไว้เก็บมาให้ดีเลยนะหรือถ้าจดทันก็จดไว้เพราะว่าท่านจะได้ตรวจสอบว่าไอ้ที่ท่านเกิดปิติอ่ะ ของท่านเองอ่ะ สรุปว่ามันเป็นตัวไหน ระหว่างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหรือ หกท่านจะได้วิเคราะห์ตัวเองได้ ดีหรือไม่ดีล่ะพระคุณเจ้าและญาติโยม ก็ขอให้พระคุณเจ้าและญาติโยมมีความสุขความเจริญ โดยทั่วกันทุกท่านเทอญ